พี่ตูมว่าทุกคนที่ไปงานวันเกิดต้องสำคัญหมดแหละครับต้องให้เขาตอบฟรีเขาเป็น master season หนึ่งนี่มันซีซั่นสองแล้ว
ไม่เจอ ไม่เจอเขา
อะไรดีบุ๋มก็ว่าดี เรื่องจะมีแขกเยอะมากตูก็เลยไม่ได้โฟกัสว่าใครเป็นใคร
ที่ไม่ได้โฟกัสใครเลย
ไม่จริงครับโกหกครับ
<laughs> ก็ต้องก็ต้องรู้จักแหละ
เคยเห็นปะก็เคยก็เคยเขาดังอยู่นะ เรื่องนี้ก็ต้องให้เขาตอบตูก็ไม่รู้แหละเออจะบอกว่าเขาคบคนนิสัยดีเราเองนิสัยไม่ดีเขายังคบทักทายตามตูมทักทายทุกคนอยู่แล้วเวลาตูมไปงานวันเกิดรุ่นพี่เลยตูมจะแบบสวัสดีทุกคนในงานหุยคนเราถ้ามันแบบไม่มีความสุขก็คงไม่จัดงานวันเกิดหรอกตูมว่าเดี๋ยวหลังจากวันนี้ตูมจะโทรแซวแล้ว
เออ อ่า
เพราะมันมีสารจากนักข่าวมาแล้วตูก็เพิ่งรู้ว่าอ๋อนี่คือคนกำลังจับประเด็นนี้อยู่หรอตูมเพิ่งทราบครับผมอะไรดีบุ๋มก็ว่าดีครับ
อ่า
แม่บุญค่ะ
เหมือนจะเปิดตัวแฟน
ใคร
พี่
ใหม่
เจนนี่ไง
เจน
เจนนี่
อ่า
นี่มีข่าวลือมีข่าวลือมา
ดีเจสาวดีเจสาวเจนนี่
เธอไม่ได้ไปวันเกิดเขามากันหรอ
ไม่ได้ไป เขาไม่ได้ชวนนะ
จะไปยังไงล่ะ
เขาอาจจะยังไม่ได้ชวนนะ
ไม่ใช่งานอีเวนต์แม่
ไม่ใช่คนอีเวนต์นะ
เออว่ะเออเขามันก็นี่มันติดมองเหมือนเหมือนเป็นงานบวช
เออ
เออ
ก็เลยพูดออกมา
แล้วเธอได้ไปไหม
ไปไปครับไปแวบไปแวบไปแวบไป
อ่า เห็น เห็นอะไรบ้าง
ก็เห็นความสนุกสนานร้านคุณบอยปกรณ์เออสวยนะ
อ่า
What's Happen แล้วแบบตกตรงตกแต่งดีงามแล้วก็เห็นว่าอุ๊ยคุณเจนนี่ผมยาวแล้ว
เห็นอะไรบ้าง แล้วมีแขกพิเศษอะไรบ้าง
มีแขกไปเยอะมากครับมีแขกไปเยอะมาก
เออ
มีใครพิเศษ
คนสำคัญ
พิเศษพิเศษ
โอ้ยตูมว่าทุกคนที่ไปงานวันเกิดต้องสำคัญหมดแหละครับต้องได้รับการรับเชิญอยู่แล้ว
กับข่าวลืออะครับกับข่าวลืออะไรอย่างเงี้ยกับหนุ่ม
กับข่าวผู้ชายกับพี่เจนนี่พี่
เอา
เรา
ตูม
เออ
ได้รับรู้ยังไงบ้างอะส่วนตัวเรา
ได้เห็น
ให้เขาตอบฟรีเขาเป็น master season หนึ่งนี่มันซีซั่นสองแล้ว
ไม่เจอ ไม่เจอเขาไงเจอเพื่อนไง
ก็เจอก็เจอครับก็เจอก็ก็อะไรดีบุ๋มก็ว่าดี
อะไรดีตูมว่าดี
อ่ะ
อะไรนะครับพี่
แววตาสีหน้าสดใสขึ้นไหมคะ
คือวันนั้นน่ะเนื่องจากตุมไปอ่ะพี่เจนเขาถือยาลดกรดไว้อย่างเดียวแล้วคือมันจริงๆคุณเจนี่ เทียนเขา dance แล้วถือยาลดกรดกรอกปากไปด้วยคือเขาไม่ได้ดื่มเลยนะฮะเขาให้คนอื่นดื่มเขาก็ป้อนเชอพลอยเชอร์มานไม่หยุดเลยทั้งงานแต่ตัวเขาเองก็คือถือยาลดกรดอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกเลยว่ามันเป็นบรรยากาศที่น่ารักดีครับแต่ว่าเนื่องจากมีแขกเยอะมากตูก็เลยไม่ได้โฟกัสว่าใครเป็นใคร
อึ้ง
อย่างช่วงนี้พี่สาว
จริงจริงใช่ไหมที่ไม่ได้โฟกัสใครเลย
ไม่จริงครับโกหกครับ
<laughs> ก็ต้องตรง
กับ
ใช่
กับคนในข่าวพี่ตูมรู้จักไหม
ก็ต้องรู้จักแหละ
เคยเห็นปะก็เคยก็เคยเขาดังอยู่นะเออก็เขาดัง
เออ
แล้วนิสัยเป็นยังไงบ้างเข้ากับพี่สาวเราได้ไหม
อุ้ย เรื่องนี้ก็ต้องให้เขาตอบตูก็ไม่รู้แหละเออจะบอกว่าเขาคบคนนิสัยดีเราเองนิสัยไม่ดีเขายังคบเลยเราก็เลยไม่รู้ว่าเขา
เอ้า เอาแล้ว
แล้วแล้วเราได้มีโอกาสได้คุยกันไหม ก็มีแหละนิดหน่อยเนาะ
ทักทายตามตูมทักทายทุกคนอยู่แล้วเวลาตูมไปงานวันเกิดรุ่นพี่เลยตูมจะแบบสวัสดีทุกคนในงานอยู่แล้วครับเป็น
อ่า
แต่ช่วงนี้พี่สาวเราดูมีความสุขไหมคะ
มารยาท หุยคนเราถ้ามันแบบไม่มีความสุขก็คงไม่จัดงานวันเกิดหรอกเออ
เออ
แล้วเราเราเราเคยแซวเขาไหมคะ
เออ
ชอบแซวไหม
ตูมว่าเดี๋ยวหลังจากวันนี้ตูมจะโทรแซวแล้ว
อ่า
เพราะมันมีสารจากนักข่าวมาแล้วตูก็เพิ่งรู้ว่าอ๋อนี่คือคนกำลังจับประเด็นนี้อยู่หรอตูมเพิ่งทราบครับผมก็ก็อะไรดีบุ๋มก็ว่าดีครับ
แม่บุ๋ม